คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่สาวฮอตเวอร์สำหรับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะคะเพราะว่าตั้งแต่หนังเรื่อง Friend Zone เข้าฉายแล้วเนี่ยบอกเลยว่างานของเธอเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายยาวเป็นหางว่าวไปจนถึงปลายปีแน่นเอียดจนนางเอกหนัง200ล้านแอบบ่นว่าอดไปเล่นซีรีส์ที่จีนเลยหลังจากที่จีนเนี่ยเขาติดต่อมาถึง5ปีส่วนที่ไปอวดเซ็กซี่ริมทะเลเล็กๆจนหลายคนคอมเมนต์สนั่นนั้นใบเฟิร์นจะว่ายังไงมี plan ถ่ายเซ็กซี่จริงจังกับเขาหรือเปล่าขยับมาคลุกวงในเมาส์ข่าวกับใบเฟิร์นกันเลยจ้า
ก็มีติดต่อมาเหมือนกันค่ะแต่ว่าดูว่าคิวบางทีคิวชนกับละครก็ไม่ได้ไปค่ะมีซีรีส์อะไรเงี้ยทางจีนเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ละครในไทยก็ยังเร่งถ่ายอยู่ค่ะ ก็เลยยังรอดูก่อนไม่รู้ว่าแบบจะจบเมื่อไหร่จะเสร็จทันไหมอะไรเงี้ยเขาจะยังรอเราไหมก็เสียดายโอกาสในประเทศเราเหมือนกันที่แบบผู้ใหญ่หลายๆคนก็ยังแบบยังทาบทามละครต่อเนื่องจากตอนแรกที่เราไม่รู้ว่าเราจะมีงานหรือเปล่าด้วยซ้ำก็แบบแต่งตัวเป็นเพื่อนปกติเลยค่ะไม่ได้แบบคาดหวังอะไรแต่ผู้จัดการนะหารูปถ่ายรูปเก่งไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบไปเซ็กซี่อะไรเหมือนเป็นวันหยุดพักผ่อนมากกว่าค่ะไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเซ็กซี่อะไรขนาดนั้นแต่เขาก็จะรู้ว่าหนูแบบไม่ได้แบบอยากถ่ายอะไรแนวนี้อยู่แล้วค่ะถ้าเกิดเป็นแฟชั่นที่เรา happy อะไรเงี้ยเราก็โอเคค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับแบบอยากถ่ายบิกินี่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆแล้วใบเฟิร์นเขาก็เป็นคนเซ็กซี่อยู่แล้วแต่งตัวแบบนิดๆหน่อยๆก็ดูแบบมีอะไรอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเรื่องของงานเซ็กซี่เนี่ยเดี๋ยวรอดูต่อไปแบบยาวๆในอนาคตแล้วกันแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่มีให้เห็น
ค่ะ ใช่ ใช่นี่ขนาดไม่ได้ใส่ชุดบิกินี่นะแค่เปิดไหล่แค่นี้คอมเมนต์ยังสั่นสะเทือนกันเลย
ยังแซ่บเลย เอาจริงๆใบเฟิร์นแค่ใส่กางเกงขาสั้นก็ดูแบบมีอะไรแล้วอะเนาะ
ค่ะ ใช่ดูแบบน่าลุ้นเนาะนะ
<laughs>